นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe และย้ำนะครับคำคำว่าโกงหมายถึงฉ้อโกงลักทรัพย์ยักยอกทุจริตทุกรูปแบบปลอมเอกสารทำรายงานการประชุมเท็จทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการใช้เล่ห์กลอุบายเอาเปรียบคนอื่นเรียกเงินเรียกทองการโชคการโชคเนี่ยเขาเรียกว่าโกง ชัดเจนนี่ความหมายนะความหมายแบบชาวบ้านเลย เพราะฉะนั้นเราด่าใครว่าโกงแล้วศาลตัดสินแล้วมันแล้วมันติดคุกจริงอันนี้คือมึงโกงจริง เพจข่าวเพจอะไรเอาไปตัดต่อทำมาหากินแล้วก็ด่าด่าพี่เดด้วยพี่เดก็ไม่ว่าอะไรหรอก เอาไปตัดต่อทำมาหากินด้วยแล้วก็ด่าทอด้วยก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่เคยฟ้องเลยไม่อยากจะเอ่ยชื่อแต่วันหนึ่งจะเอ่ยชื่อหน่อยนะแต่ไม่ฟ้องแต่จะบอกว่าไอ้เพจนี้ล่ะ นะว่าเนี่ยเอาคลิปพี่เดไปแล้วพาดหัวพี่เดเสียหาย พี่เดเสียท่าพี่เดจบแล้วพี่เดล่วงแล้วสู้เขาไม่ได้ อ่าเจ๊งแล้วอะไรต่างนะปรากฏนะ เอาเอาคลิปพี่เดไปแล้วก็ไปทำมาหากินแล้วก็เสร็จแล้วก็แคปชั่นด่าพี่เด หาประโยชน์ยังด่าผมเลย นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยู่ในโซเชียลผมพอแล้ว และอยู่กับความจริงใครจะฟ้องจะร้องจะร้องเรียนจะถอนใบอนุญาตสบายเต็มที่เลยแต่บอกกันนะมันไม่ได้ทำง่ายๆมากลั่นแกล้งผมเนี่ยผมก็ฟ้องหนึ่งห้าเจ็ด นะฟ้องเพราะเพราะคณะกรรมการบรรยาเป็นเจ้าพนักงานจะมากลั่นแกล้งผมจะมาทำอะไรเดี๋ยวก็เจอถ้ากลั่นแกล้งผม นะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดในตรงไปตรงมาและย้ำนะครับคำคำว่าโกงหมายถึงฉ้อโกงลักทรัพย์ยักยอกทุจริตทุกรูปแบบปลอมเอกสารทำรายงานการประชุมเท็จทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการใช้เล่ห์กลอุบายเอาเปรียบคนอื่นเรียกเงินเรียกทองการโชคการโชคเนี่ยเขาเรียกว่าโกง ชัดเจนนี่ความหมายนะความหมายแบบชาวบ้านเลย เพราะฉะนั้นเราด่าใครว่าโกงแล้วศาลตัดสินแล้วมันแล้วมันติดคุกจริงอันนี้คือมึงโกงจริง แต่ถ้าเขาเป็นแค่ผู้ต้องหาไปด่าเขาโกงอันนี้ติดคุกดังนั้นใครเป็นผู้ต้องหา ถูกสื่อมวลชนถูกสื่อมวลชนกล่าวหาว่าโกงถูกไกลกล่าวหาว่าโกงทั้งๆเป็นผู้ต้องหานะคุณก็ปรึกษาทนายใช้สิทธิทางศาลได้เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปด่าคุณว่าคุณเป็นคนโกงได้ นะทุกคนนะที่โดนกล่าวหาไม่ว่าใครเนี่ยไปด่าเขาไม่ได้ เพราะศาลยังไม่ตัดสินเพราะนั้นเป็นไงฟังพี่เดแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ นะสามารถฟ้องร้องสื่อมวลชนพิธีกรนักข่าวใครคนจัดรายการที่บอกว่าเราโกงได้ เราโดนแจ้งข้อกล่าวหาแต่ศาลยังไม่ตัดสินจะไปตัดสินแต่ไปเรียกเราว่าโกงมีความผิด ฟ้องได้หมด นะครับไปปรึกษาทนายของท่าน ใครก็แล้วแต่เนี่ยพอเราโดนจับเป็นข่าวขึ้นมาเขาก็บอกเราโกงโกงโกงนะคนนั้นสามารถดำเนินคดีกับสื่อมวลชนพิธีกรนะนักข่าวทุกคนที่มาตัดสินเราว่าโกงได้เพราะศาลไม่ตัดสินต้องสู้คดีสู้ไปสู้มาหลุดแล้วทำไงอย่างเมื่อวานนี้ก็มีคนถาม ถามทนายรณรงค์เนี่ยไปให้การในคดีทนายตั้ม นักข่าวถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนักข่าวช่องแปดนั่นไงถาม เออเนี่ยทนายรณรงค์เนี่ยนะไปพูดแบบนั้นแบบนี้เกิดทนายตั้มเขาหลุดคดีขึ้นมาเนี่ย ไม่กลัวโดนฟ้องกลับเลยเขาถามเพราะอะไรเพราะว่าทนายตั้มเป็นแค่ผู้ต้องหา ถ้าเราจะพูดถึงทนายตั้มเราก็บอกผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงแต่ไม่ใช่บอกว่าทนายตั้มเป็นทนายโจรทนายชั่วเลวไม่มีจรรยาบรรณศีลธรรมผิดกฎหมายหมดครับ ผมเคยฟ้องผู้ประกาศข่าวหญิงชายช่องหนึ่งมา นะอดีตสสเพื่อไทยเพื่อนผมนะไม่เอ่ยชื่อตบทรัพย์ แล้วก็มีเทปมีอะไรต่างศาลจำคุกไปปีลงโทษจำคุกสองปีลดโทษเหลือหนึ่งปี นะครับนี่เล่าให้ฟังอ่ะ คำพิพากษามีอ่ะเดี๋ยววันไหนจะอ่านให้ฟังอ่ะ นะครับ จะได้รู้ไง นะครับเพราะนั้นเนี่ยใครมาฟังรายการพี่เดได้ความรู้ความบันเทิงเฮฮาปาร์ตี้พี่เดเป็นคนที่ไม่ได้มีความเครียดความอะไรต่างๆ นะครับชัดเจนนะได้ความรู้นะ นะครับอ่านะครับอ่านะครับว่ากันไป นะครับนะครับสบายนะครับด่าทอพี่เดเต็มที่ไม่มีการฟ้องร้องด่าทอเต็มที่เลย นะครับนะแต่ก็อยากจะฝากคำคมของหนุ่มกรรชัยนะคนที่ชอบไปด่าทอคนอื่นเขาเนี่ย ไม่รู้ว่าเติบโตมาได้อย่างไรครอบครัวอบรมสั่งสอนอย่างไรแต่ถ้าด่านานมากแล้วก็ไปด่าคนอื่นบ้าง แล้วก็ยึดคำสอนของคนตื่นธรรมเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูหน่อยนะคนพวกนี้เขาเรียกคนสารแนอืมใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเอากระโถนมาตีเดี๋ยววันไหนหากระโถนมาเลียนแบบเขาหน่อยนะ นะจุกรูจุกรู จิบไวน์หรือยังพี่เดโอ้โหจิบได้ไงเช้าอยู่ในเวลากินไวน์เฉพาะหลังเลิกงานเหมือนคนกินเหล้าน่ะ คนกินเหล้ากินเบียร์กินไวน์ไม่ต่างกันหรอกไม่มีความผิดหรอก นะครับนะนะครับ นะครับสบายสบายนะครับอ่านะฮะ นะฮะชัดเจนนะครับชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็เข้ามาได้ นะแต่ถ้าเกิดด่ารบกวนมากแอดมินเขาก็บล็อกไปนะครับแค่นั้นก็ไม่ได้เจอหน้ากันนะครับชอบรายการไหนก็ไปดู นะถ้าไม่ชอบรายการพี่เดย์ก็เลื่อนผ่านไม่ยาก เป็นไงได้ความรู้ไหมครับมีอะไรก็สอบถามนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรอะไรอยู่ที่หน้าเพจหน้าอะไร นะครับนะเบอร์มือถงมือถือก็มีก็สามารถพูดคุยกันได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน นะครับนะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นเยอะๆนะครับ อ่าจุกรูจุกรูได้ความรู้เห็นนะ นะมีอะไรบ้างล่ะไปดูเนี่ย อืม มีอะไรบ้างครับดูนะครับมีข่าวอะไรใหม่ๆไหม นะเราก็ต้องดูมีข่าวอะไรใหม่ไหม ใครมาติดตามเราจะได้แบบทันเกมทันการ เออ อืม อืมนะครับผมเป็นคนไม่ซ้ำเติมเพื่อนฝูงนะครับ นะครับนะผมไม่ซ้ำเติมใครนะครับ นะแล้วก็ไม่ทำผิดเป็นถูกนะครับนิสัยผมเป็นอย่างนั้นนะครับนะใครเป็นเพื่อนผมผมก็คือเพื่อนจะไม่ซ้ำเติมไม่อะไร รายงานข่าวพรุ่งนี้ตำรวจกองปราบนำเจ๊พัดฝากขังต่อศาลอาญาตำรวจคัดค้านการประกันตัวเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน แต่ผมเชื่อว่าคดีนี้น่าจะได้ประกันนะผมคิดว่านะเพราะดูแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรหนักหนานะ นะก็เจ๊พัดก็ในฐานะผู้ต้องหาก็ลองให้ทนายความยื่นดูนะถึงแม้ตำรวจคัดค้านแต่ผมดูแล้วน่าจะได้ประกันนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจศาลนะแต่ผมดูแล้วคดีเจ๊พัดไม่ค่อยมีอะไรนะแค่เป็นคนถูกกล่าวหาว่าตบทรัพย์แล้วก็เป็นคนกลางเรียกรับสินบนผมคิดว่า มันน่าจะได้ประกันมันดูไม่ค่อยหนักหนานะนะครับนะเขาก็โดนจับที่บ้านไม่ได้หลบหนีไปไหนนะ นะครับแต่ก็ไม่รู้แล้วแต่ดุลพินิจศาลนะ นะแต่ดูแล้ว ข้อหาก็ไม่ได้หนักได้หนาอะไรกันเนี่ยอืมมันนะครับนะนะกรรโชกก็ห้าปีมาตราสามสามเจ็ดนะแล้วก็คนกลางเรียกรับสินบนก็หนึ่งสี่ เอ่อ หนึ่งสี่สามนะครับอืมนี่นะครับ น่าจะห้าปีเหมือนกันนะหนึ่งโทษไม่หนักนะ ผมว่าน่าจะได้ประกันนะความเห็นส่วนตัวนะ เออนะไม่เกินห้าปีหนึ่งสี่สามนะฮะคนกลางเรียกรับสินบนไม่เกินห้าปีกรรโชกก็สามสามเจ็ดนะครับเออนะครับโทษโทษเบา นะผมผมผมว่าไม่น่ามีปัญหานะ นะครับเออ กรรโชกก็จำคุกไม่เกินห้าปีกันสามสามเจ็ด ก็ติดตามไปนะอันนี้ก็ดูข่าวนะอันนี้พูดกันตามข้อกฎหมายนะส่วนจะให้ประกันหรือไม่เป็นดุลพินิจของศาล นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับยิงหัวเพื่อนรักดับเอ้าไปยิงกันทำไมสน.บางเขนรับแจ้งเหตุยิงกันภายในชุมชนนะครับ เออ พูดไม่ถูกหูเลยก็ยิงกันแล้วนะอืม อืม อืมนะครับ นะครับมีอะไรนะครับไปดูนะมีอะไรที่น่าสนใจนะ อะไรมีประโยชน์พี่เดชเขาจะมาเล่าให้ฟังทั้งทันสมัยนะ <coughs> นายกแพทองธารเข้าร่วมประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ นะประเทศอะไรเปรูหรือไงนะครับอืมนะครับนะครั้งที่สิบสามนะครับก็ว่ากันไปนะครับก็ไม่วิพากษ์วิจารณ์ ชัยธวัฒน์ทิ้งสคริปต์ปราศัยขอใช้เวลาอัดทักษิณบอกว่าอยู่ดีไม่ว่าดีมาแย่รังการพาดพิงพรรคประชาชนย้อนถามไม่เลี้ยงหลานแล้วหรือไหนบอกว่าจะกลับประเทศมาเลี้ยงหลานมาแนะนำเรื่องออกเรื่องออกกฎหมายยันไม่มีสีตก นะครับคนเสื้อแดงเสื้อเหลืองยังเหมือนเดิมแค่ตาสว่างขึ้น นะครับกระตุกคนเสื้อแดงเรื่องวัน ล้อมปราบนะครับถูกถีบหัวส่งหลังพายเรือส่งถึงฝั่งลั่นทักษิณสบายแล้วอยู่ชั้นสิบสี่ไม่ต้องติดคุกไม่ต้องเจ็บจริงตายจริงไม่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายไม่ต้องติดคุกจริงเหมือนพวกเรานี่ครับคือเสื้อแดงเนี่ยทั้งเจ็บทั้งตายทั้งติดคุกจริงแต่ทักษิณแม้แต่วันเดียวยังไม่ยอมติดคุก ชัยธวัฒน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลยังบอกเลยนะครับว่า นะครับนะปราศัยที่เนี่ยภายสโลกานได้เวลาเปลี่ยนอุดร อุดรที่ผ่านมาถ้าคุณพอใจก็เอาเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณคิดว่ามันควรเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนอุดร การเลือกตั้งเพราะ การเลือกตั้งท้องถิ่นพอพอได้แล้วกับการต่อสู้ด้วยเงินก็คือแจกเงิน ด้วยอิทธิพล ด้วยอำนาจรัฐแต่มันต้องแข่งกันด้วยนโยบายมีความสามารถที่จะบริหารชีวิตประจำวันของคนในพื้นที่ นี่คือหน้าที่ของนักการเมืองท้องถิ่น นะก็คือไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องระดับชาตินะพูดถึงในจังหวัดคุณจะให้คนในอุดรเนี่ยจะเป็นอยู่กินดียังไงชัยธวัฒน์หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเดินทางไปทุกอำเภอหาเสียงกันอย่างสร้างสรรค์แต่ก็ไม่กี่วันอยู่ดีไม่ว่าดีเนี่ยทักษิณทะลึ่ง อีกพรรคเขามาหาเสียงกันนะครับตนก็ติดตามฟังไลฟ์สดอยากรู้ว่าเขาอยากจะโชว์นโยบายอะไรแต่ฟังจนจบถ้าไม่รู้เลยว่า ทำอะไร ว่าเขาจะทำอะไรมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งวิจารณ์นโยบายผู้สมัครนายกอบจพรรคประชาชน ว่าอันนั้นทำไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้แต่เมื่อวานกลับมาโชว์นโยบายน้ำน้ำประปาสะอาด นะและนายคณิสรของพรรคประชาชนบอกว่าจะแก้ปัญหาถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อก็บอกว่าทำไม่ได้งบไม่พอโอ้ อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้แบบนี้ไม่ต้องมาสมัครครับลาออกไปแล้วให้พรรคประชาชนมาบริหารคืออะไรก็ทำไม่ได้อ้างไม่มีงบประมาณ อ่าเขาบอกว่าให้ลาออกไปครับแล้วให้พรรคประชาชนบริหารก่อนจะย้อนถามว่ายี่สิบสองปีที่ผ่านมา ปล่อยปลากันหรือ งานอดิเรกเลยเพราะตรวจรับงานยากดีอืมนะชัยธวัฒน์กล่าวว่าเท่าที่ฟังนอกจากมาคอยขัดแข้งขัดขาคนอื่นว่าทำไม่ได้แล้วคุณทักษิณก็แทบไม่ได้พูดนโยบายอะไรเลย แถมยังให้เกียรติมาพาดพิงพวกตนด้วยอยู่ดีไม่ว่าดีคุณธนาธรอย่างนั้นอย่างนี้คุณเท้งอย่างนั้นอย่างนี้